สวัสดีค่ะ Jira channel ค่ะ
But I know the way to make sure you never leave.
ย้อมผมให้เพื่อนกลับมาแล้วจ้าย้อมกับฝน
One day, I hope you still remember my name. Like the first time when we met in the city of stars. I still we are.
ทำสีผมเนเน่ค่ะ หน้าตากล่องเป็นแบบนี้นะคะฝนเลือกเป็นของ Lolane Pixel นะคะทุกคนสี 7.12 Ash เป็นสีแบบนี้ P60 แจ็คกี้เป็นพรีเซนเตอร์จ้า ดูสีผมน้องแจ็คกี้ก่อน สีสวยมากแล้วก็ไปเห็นในเพจนะคะ ว่าน้องเนเน่ทำสีผมสีนี้นะคะ คือสวยมากสวยแบบตะโกนแล้วก็เราฟอกผมไปแล้วหนึ่งรอบนะ วันนี้นะคะฝนจะใช้ครีมฟอกผมของ
นี่ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้ค่ะ KOTA ค่ะ ตกลงว่าเขาออกเสียงยังไง ทุกคนคอมเมนต์มา แต่น่าจะออกเสียง KOTA หรือเปล่าฝนน่าจะแบบออกเสียงผิดนะคะ ก่อนหน้านี้นะ ตัวนี้นะคะ ข้างในก็จะมีอะไรแกะเลยจ้ะ
อันนี้จ้า
อันนี้จ้า Developer นะคะ 9% นะคะฝนคิดว่าผมนางแบบน่าจะใช้ประมาณ 3 กล่องหรือเปล่า เพราะว่าผมนางเยอะมาก ไม่รู้จะไหวไหม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะทรีทเมนต์เล็กๆแบบนี้เราจะเก็บไว้ใช้ตอนเราไปล้างผมบอกเลยว่าทรีทเมนต์ตัวนี้คือผมหอมผมลื่นมากดูใบเสร็จก่อนฉันซื้อสีผมนะอันนี้ไม่ใช่แค่บิลเดียวนะ2บิลนะ ฉันละลายทรัพย์สินไปกับแบบสีผมเยอะมากดูสิมาแล้วเธอ TikTok พอกันนะฉันไปเอาข้าวก่อนเธ
แล้วกล้องเหรอ
ออยู่กับกล้องไปนะ
เราจะเทตัวนี้นะคะ3กล่องเทในนี้ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เทไปเลย คนจ้า เสร็จแล้วนะคะสีมันจะออกสีม่วง
วันนี้เราจะฟอกให้เพื่อนเราก็เลยจะแบ่งผมออกเป็นสองฝั่งแบบนี้นะคะแล้วก็ลงครีมฟอกแบบอย่างรวดเร็วไปเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นมือใหม่ที่หัดฟอกฝนแนะนำว่า ควรแบ่งผมเป็นช่อๆตามคลิปที่ฝนเคยปักหมุดหน้า TikTok มาดูวิธีแบ่งช่อผมกันค่ะ แบ่งผมเป็นสองฝั่งแบบนี้เก็บฝั่งนี้ไว้ก่อนนี้นะคะ แล้วก็จะแบ่งส่วนหน้าและหลังก็คือหลังหูแบบนี้แยกผมออกมา ปึ๊บเก็บส่วนหน้าไว้ก่อนหนังยางรัดไปเลยนะคะ ใช้หวีนะคะเข้าไปตรงๆแบบนี้นะคะเก็บผมขึ้นมาแบบช่อเล็กๆประมาณนี้แบ่งช่อหลังเสร็จแล้วนะเราก็จะมาเก็บแบบนี้เลย เก็บไว้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมาแบ่งช่อหน้าฝั่งนี้อีก ชึบข้างหลังเหมือนเดิม
ฟอกเองได้ไหม
พูดได้ไหม เป็นอะไรเป็นอะไร
ฟอกเองได้สิ
ก็ใส่แค่อันนี้กับอันนี้เหรอ
ใช่ อันนี้คือแบ่งผมข้างบนก่อนชุบแบบนี้คนที่ยาวออกมาแล้วอันนี้คือสีผมที่เคยมาฟอกกับฝนรอบก่อนที่เราทำสีน้ำตาลไปนะคะ
เราไม่ได้ฟอก
ฟอกสิ
อ๋อ
ฟอกไฮไลท์ไงเฉยๆนิดเดียว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ยังกดดูเหรอ
อีกนิดเดียวจะถึงแล้วนะ
ปืดขึ้น อีกนิดเดียวมานั่นล่ะ นั่นไง รอ เธออยู่กับเพื่อนใช่ไหมนะ ทุกคนอันนี้คือลงไปฝั่งนี้แล้วนะลงเสร็จแล้วแต่ว่าเธอดูสิความทองของเขาสิสีมาแล้วแต่ว่าอันนี้คือยังไม่ได้ลง
ยัง
รีบเลยจ้ะรีบเลยจ้ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อีก 20 นาทีนะคะแล้วเราจะไปล้างสีผมกันค่ะ บอกเลยว่าอยาก spoil จังเลยวะเนี่ยดูความสีก่อนออกมาสวยแน่ๆเลยสีผมเสร็จแล้วจ้านี่ค่ะสีผมที่ได้เราฟอกไป1รอบนะคะทุกคนโคนผมข้างบนคือสีผมที่เป็นสีผมดำธรรมชาตินะคะส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นสีผมที่เคยย้อมสีน้ำตาลสีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาลต่างๆๆๆมานะคะเหมือนกับคลิปก่อนหน้านี้นะจ๊ะสีผมที่ได้ก็จะเป็นสีอะไรประมาณนี้เลยแต่ส่วนข้างบนนี่คือแบบ <gasps> สว่างเวอร์เวอร์แบบเวอร์มากแล้วก็ฟอกรอบเดียวเนี่ยไม่ค่อยแสบหัวด้วยแสบปะเมื่อกี้แสบปะ
นิดหน่อย
นิดหน่อยแสบแค่นิดเดียวแบบจี๊ดเดียวได้นะคะ
ทนได้
มาแกะกล่องค่ะนี่ developer อยู่ที่ 9% ค่ะ เรามีหลายกล้องโถ
หูฉันอยู่ไหน
อยู่ในข้างนอกอะลืมมา
แล้วเธอก็ลืม
คุ้มครับโห ไปเอาหูกันนะหูเธอไม่มีหรอ
ฉันไม่มีเธอถอดฉัน
จ้าใส่หูจ้าใส่ถุงมือค่ะ
10 ล้านคู สีม่วง
มาแล้วคมสีม่วงมาแล้ว
ผมฉันจะออกไปสีอะไร
ลุ้นกันค่ะ ลุ้นอีกแล้วครับผมเพื่อนฝนเนี่ยเยอะมากฝนก็เลยจะใช้แชมพู no sponsor นะเห็นสีแบบนี้ no sponsor จริงๆ
ไปตัดผมมาแล้วนะ
อันนี้ขนาดตัดผมแล้วนะ
ถ้าเราผสมแชมพูมันจะ ไม่เป็นไรหรอ
ตอนผสมแชมพูไปนะมันก็จะมีความเหลวๆแบบนี้ขึ้นนะทุกคน นี่เราย้อมมาเสร็จแล้วนะคะ สีที่ได้
One day, I hope you still remember my name.
กับกล่องนี้สีเหมือนกันไหม ก็เลยได้ประมาณนี้นะคะ เป็นสีที่น่ารักเหมือนกันนะฝนว่า
สีเทา
สีเทาทำผมตั้งแต่กลางวันจนถึงมืดแล้วค่ะ นั่นแหละนะคะที่สีผมที่ได้เราใช้ไปทั้งหมด
หก
6
ห้า กล่อง
มี5กล่องเหรอ เราใช้ไปทั้งหมด5กล่องนะคะทุกคนสีที่ได้ก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะ5กล่องบวกแชมพูปกติแบบถ้วยละประมาณ 5-6 ปั๊มนะคะกว่าจะพอนะผมสั้นแค่นี้แล้วผมเธอเยอะมากฟาร์มผมมากแม่จ๋าใครสนใจสีผมสีนี้กดตะกร้าข้างล่างได้ค่ะทุกคน บ๊ายบายจ้า เสร็จแล้ว